สามวิธีการดูแลสภาพอารมณ์และจิตใจของผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพี่กีต้าร์นะคะ กับช่อง youtube ที่มีชื่อว่าฉันเป็นซึมเศร้าค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยที่จะได้มีโอกาสมาแชร์นะคะสามวิธีการดูแลสภาพอารมณ์และจิตใจของผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะ หรือแม้แต่คนที่กำลังป่วยเองคุณก็ดูแลตัวเองได้ด้วยนะคะสามวิธีนี้เอ่อเป็นวิธีที่พี่กีต้าร์เองก็ใช้อยู่นะคะ แล้วรู้สึกว่ามันก็ช่วยลดสภาพความตึงเครียดในในความรู้สึกของเราไปได้เยอะเลยเนาะ เมื่อ อี พี ก่อนๆนะคะ เราพูดถึงทั้ง self esteem low self esteem และ high self esteem ไปแล้วนะคะ หรือแม้แต่ปัจจัยที่ทำให้เกิด low self esteem เนี่ยมันเกิดได้เพราะอะไรพี่กีตาร์ก็พูดไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังก็ติดตามย้อนหลังได้เลยนะคะ วิธีที่หนึ่งเลยค่ะที่จะมาดูแลความรู้สึกตัวเอง หรือดูแลคนที่ เอ่อเป็นคนใกล้เคียงของเราที่กำลังป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ดูแลสภาพจิตใจเขาได้อย่างไร หนึ่ง อย่าพยายามมากจนเกินไปที่จะปรับปรุง self esteem ของตัวเองหรือของคนคนนั้นที่ป่วยอยู่อะค่ะ เพราะว่าการที่เราพยายามหาคำตอบหรือโฟกัสมากเกินไปเนี่ย ว่าทำไมเราถึงรู้สึกแย่เนี่ย ทำไมเราถึงทำได้ไม่ดี ทำไมเราถึงรู้สึกผิดพลาด แทนที่เราจะมองหานะคะ จุดอ่อนของเราไปวันๆ เราควรจะหากิจกรรมอย่างอื่นทำที่มันเบี่ยงเบนความสนใจของเรา หรือหากิจกรรมที่มันทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า มีกำลังใจ แล้วก็ รู้สึกมีพลังบวกขึ้นมาในตัวเองนะคะ พี่กีต้าร์แนะนำหนึ่งวิธีที่รู้สึกว่าทำแล้วรู้สึกตัวเองมีคุณค่าขึ้นมาจริงๆ ก็คือการได้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านนะคะ อย่างที่พี่กีต้าร์เคยพูดใน อี พี ก่อนๆ ข้างบ้านพี่กีต้าร์เนี่ยมีลุงคนหนึ่งที่เป็นพิการเนาะ แล้วก็เขาก็มีหลานน้อยอะไรเงี้ย แล้วลูกสาวเขาต้องไปทำงานไกลที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นภาระการดูแลหลานรวมถึงแม้แต่ตัวแกเองที่เป็นพิการเนี่ยก็มีข้อจำกัดหลายอย่าง แม้แต่ไปซื้ออาหารที่ตลาดแกยังทำไม่ได้ แกมีเงินนะคะ ก็คือลูกแกส่งมาให้ใช่ไหม แต่ว่าแกไม่สามารถไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่กีต้าร์ทำก็คือช่วยซื้อกับข้าวมาให้ ช่วยซื้อของที่จำเป็นมาให้ เวลาเขาต้องการไปหาหมอพี่กีต้าร์พาไป แล้วก็ ทำให้ด้วยความเต็มใจ ไม่เคยเก็บค่าบริการน้ำมันหรืออะไรเลย บางทีไปนั่งรอกับเขาเป็นเพื่อนคุณหมออะไรเงี้ย ไปนั่งรอเป็นเพื่อนกับเขาเวลาไปเจอคุณหมออย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปนั่งเป็นวันพี่กีต้าร์ก็ยินดีอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบรู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้ก็ช่วยทำให้เรา เราไม่ได้กำลังจะบอกว่าต้องหลอกตัวเองเป็นนางฟ้าอย่างนี้ไม่ใช่นะทุกคน คือแต่ละคนหากิจกรรมที่ตัวเองชอบได้ เช่นไปช่วยเก็บขยะในชุมชน เช่น เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะ เอ่อไปช่วยปลูกต้นไม้ในสาธารณะสวนสาธารณะหรืออะไรอย่างเงี้ยช่วยทำความสะอาดบ้างอะไรเงี้ยคืออะไรก็ได้ที่คุณถนัดอะค่ะไม่จำเป็นต้องก๊อปปี้ของพี่กีตาร์เนาะ ข้อที่สองเลยค่ะคือพยายามอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นข้อนี้สำคัญมากๆคนที่เป็นโรคซึมเศร้าส่วนใหญ่ก็บอกแล้วใช่ไหมคะเหตุผลมาจากการที่ตัวเองรู้สึกแย่กับตัวเองเนี่ยแหละแล้วการที่คุณไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบ เขาเก่งกว่าเราดีกว่าเราทุกอย่าง แล้วผลลัพธ์ที่คุณได้คืออะไรอ่ะคุณได้ต่อยอดพัฒนาตัวเองไหมไม่เลยตรงกันข้ามเนี่ย คุณน่ะทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ลงทันทีด้วยซ้ำนะคะและที่สำคัญเลยก็คืออย่าไปเปรียบเทียบกับใครแม้แต่คนที่เขาดีกว่าคุณคุณก็อาจจะไม่รู้เบื้องหลังของเขาจริงๆว่ากว่าเขาจะมายืนจุดนั้นน่ะเขาต้องผ่านช่วงเหตุการณ์ที่เป็นอุปสรรคของชีวิตมาแค่ไหนใช่ไหมหรืออย่าไปเทียบคนที่เขาแย่กว่าเรานะคะเพราะมันไม่มีอะไรดีขึ้นแต่พยายามให้อยู่กับปัจจุบันและพยายามทำตัวให้ตัวเองเราตัวเราเองมีคุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆนี่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเนาะ ข้อสุดท้ายเลยค่ะมองว่าทุกอย่างจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและไม่ยั่งยืนนะคะหากว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่กำลังรู้สึกมีปัญหาชีวิตมืดมนโรคซึมเศร้าก็รุมเร้าแล้วก็ปัญหาสุขภาพปัญหาครอบครัวเยอะจังเลยให้ให้คิดบวกกับตัวเองไว้อย่างนี้เสมอนะคะว่า ฟ้าหลังฝน ย่อมดีกว่าเสมอก็คือเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะสว่างขึ้นมันจะไม่ฟ้าฝนร้องคะนองอึงอึงตกไปตลอดชั่วชีวิตหรอกค่ะมันจะมีช่วงที่ตกมันจะมีช่วงที่หยุดมันจะมีช่วงที่มืดและเดี๋ยวมันก็สว่างถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เราใจเราไม่ยึดติดกับอะไรเป็นแบบ เป็นนานๆอ่ะมันจะทำให้เราอยู่ที่ไหนก็มีความสุขขึ้นง่ายแล้วก็อยู่อย่างปล่อยวางได้ง่ายเพราะฉะนั้นเอ่ออยู่กับปัจจุบันน่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะอันนี้คือเคล็ดลับที่พี่กีต้าร์นำมาฝากว่าเราคนที่ป่วยโรคซึมเศร้าหรือคนที่กำลังดูแลคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเราจะมีเทคนิควิธีการดูแลอารมณ์หรือดูแลสภาพจิตใจของเราได้ยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูแล้วได้ผลหรือไม่มาคอมเมนต์กันใต้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ